เอาละครับผมเป็นโอกาสแล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ไอ ดี FIFA Online สี่ นะครับ แล้วก็ ROV นะ ที่ราคาถูกคุ้มค่า ไอ ดี หายาก skin เยอะๆนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ไว้ใจได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ติดต่อซื้อได้กับแอดมินฟินได้ที่แฟนเพจ และก็ Facebook ส่วนตัวได้ที่ description ด้านล่างเลยนะครับ บริการรวดเร็วเชื่อใจได้แน่นอนนะครับ ยังไงรบกวนฝากร้านของแอดมินฟินไว้ด้วยนะครับผม ไปชมกับคลิปหลักกันเลยครับ
เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับนักเตะที่ทุกคนรอคอยอีกครั้งนะครับ เป็นแอนดี้ แคโรลนั่นเองนะ ก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อคลิปก่อนๆครับว่า คือตัวที่ผมจะเล่นเนี่ย ผมต้องดูก่อนนะว่าตัวนี้มันน่าสนใจยังไงนะครับ ซึ่ง แคโรลเนี่ยมันก็พอที่จะมีบางส่วนนะที่น่าสนใจครับ แต่ว่าผมดูจาก stat เบื้องต้นแล้วอะมัน มันดูไม่ค่อยน่าเก่งนะ แต่พอมาเล่นจริงๆแล้วอะมันมีหลายส่วนครับที่มันทำได้ในระดับดีมากด้วยซ้ำ แล้วก็บางส่วนก็ทำได้ไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาค่อยๆทำการรีวิวเจ้าตัวกันเนาะ ก็แคโรครับ อันหนึ่งนะกำลังจะปรับไปแคโร อ่ะโอเค แอนดี้แคโรครับ เคยมีมาไม่กี่ปีนะ มีก่อนหน้านี้ก็มี ปี ที ที ครับ แล้วดู stat ครับ โอ้โห ป่วยมาก ป่วยมากๆ มีแค่เนี่ยพลังการยิง มงบอล แข็งแกร่งดุดันนะครับ ความเร็วนี่ไม่ต้องห่วงเลย แย่มากนะครับ ความคล่องตัวก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ พอมาปีนี้ครับ ทุกอย่างนะถือว่าใช่ไงเลย patch ขึ้นมาแล้วกัน ปรับ patch ขึ้นมาเป็นระดับที่ค่อนข้างดีแล้วนะครับ จบสกอร์พลังการยิงยิงไกลยืนตำแหน่งเนี่ยถือว่าดีนะ ควบคุมบอลเนี่ยเออเนี่ยอันนี้ประหลาดใจเพราะว่ากองหน้าตัวใหญ่มักจะค่านี้ไม่ค่อยสูงนะ มงบอลดีครับ แข็งแกร่งดีดุดันนะครับ กระโดดดีนะ แต่ว่าควบคุมอารมณ์เนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ที่จริงกองหน้าตัวเป้าเนี่ย ผมมองว่าถ้าจะเอาเป็นแบบระดับ top top จริงๆอ่ะ ควบคุมอารมณ์ควรจะต้องหนึ่งร้อย เอาจริงๆถ้าจะให้ดีมากๆคือหนึ่งร้อยสิบขึ้นไปนะ มันจะชัวร์กว่ามากๆนะครับ ซึ่งแอนดี้แคโรลเนี่ยประสบปัญหาจริงๆในเรื่องของความชัวร์ในการจบสกอร์นะครับ จากค่าควบคุมอารมณ์ หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ ที่มันส่งผลนะ เอฟ พี สิบเก้า ครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด น้ำหนัก เจ็ดสิบหก กิโลกรัม รูปร่างมาตรฐานนะ ขนาดเท้าซ้ายห้าและขวาสามนะ ช่วงแรกผมก็ไม่รู้นะ ไปยิงเท้าขวารัวๆเลยนะครับ พอแบบ เฮ้ย ทำไมมันยิงแบบนี้วะ พอมานั่งเปิดดู อ๋อ ถนัดเท้าซ้ายนะครับ โอ้โห อัดไปสองเกมเลยนะ ยิงมัน สี่ห้า ลูก ยิงไม่เข้าเลยนะครับ แล้วก็ skill move สองดาวครับ มี injury prone นะ แล้วก็ power header ครับ คือส่วนสูงเนี่ยกับน้ำหนักมันดูต่างกันนะ แต่ว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยรูปร่างมันก็ก็ดูหนาอยู่นะครับสำหรับแอนดี้แคโรลนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องของความแข็งแกร่งครับ ความแข็งแกร่ง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เนี่ยแล้วก็สมดุล เก้าสิบสอง นะ ผมบอกเลยว่ามันพอนะสำหรับกองหน้าที่สูงระดับแอนดี้แคโรลนะครับ อ่ามาดูแผนกันดีกว่าครับแอนดี้แคโรล เหมือนเดิมครับเป็นแผนเดิมแต่ว่ามีการปรับนิดหน่อยก็คือให้แอนดี้แคโรลเนี่ยยืนอยู่ในตำแหน่งหน้าเป้า แต่ว่าปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยเปลี่ยนนะ ผมช่วงนี้ผมดูผมดูประวัติเน็ตเวดบ่อยก็เลยชอบแกนะครับ <laughs> ก็เลยจับมาใช้ในทีมนะ อยู่ตำแหน่งปีกซ้ายครับโหเน็ตเวดเปิดบอลแม่นมาก แต่ก็นั่นแหละฮะ เราจะไม่ได้โฟกัสนะ เราจะโฟกัสแค่แอนดี้แคโรลครับ นี่ฮะเป็นแผนประมาณนี้ที่ผมใช้อยู่นะครับ และในทีมเหมือนเดิมเลย ไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นครับช่วงนี้ มาก่อนที่จะไปตัดเกรดครับ เรารีวิวเป็นครั้งแรกแน่นอนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะพูดถึงประวัติแอนดี้แคโรลกันคร่าวๆนะครับ ก็แอนดี้แคโรลเนี่ยอยู่มาไม่เยอะนะ เอาจริงอยู่มาน้อยมากเลยนะครับ อยู่ตอนนี้อยู่ Preston North End นะฮะตอนเริ่มค้าแข้งนะครับ อ่าโทษฮะ เป็นเด็กฝึกของนิวคาสเซิลอยู่แล้ว แล้วก็โดนยืมไป Preston North End นะครับ แล้วก็พอปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยช่วงนั้นแอนดี้แคโรลถือว่าฟอร์มโอเคนะมงแบบยิงไม่เยอะหรอกอาจจะยิง สิบ ต้นๆ ต่อฤดูกาลนะแต่ตอนนั้นน่ะลิเวอร์พูลเพิ่งปล่อยเฟอร์นันโด ตอเรส ให้กับเชลซีแล้วก็ขาดกองหน้าตัวเป้า ก็เลยจ่ายเงิน สามสิบ ล้านเนี่ยให้นิวคาสเซิลนะครับ ซึ่งมาอยู่นิวคาสเซิลเนี่ยทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าแอนดี้แคโรลนะฟอร์มแย่มาก ก็เลยปล่อยให้เวสต์แฮมยูไนเต็ดยืม แล้วก็ซื้อขาดไปนะครับ ตอนอยู่เวสต์แฮมก็ใช้คำว่าจำนวนการเจ็บเนี่ยเยอะกว่าจำนวนประตูที่ยิงได้แล้วกันนะครับ จนกระทั่งหมดสัญญานะ และนิวคาสเซิลครับในช่วงต้นฤดูกาลที่แล้วนะครับ ก็เป็นการเซ็นสัญญาแบบที่เรียกได้ว่าซื้อใจอ่ะเพราะว่าแอนดี้แคโรลเนี่ยเขาเป็นนักเตะที่เกิดในเมืองนิวคาสเซิลอยู่แล้วนะครับ เป็นสัญญาที่ว่าจะจ่าย สองหมื่น สองหมื่น ปอนด์นะฮะก็ต่อเมื่อนิวแอนดี้แคโรลเนี่ยลงสนาม แต่ก็จะมีเบี้ยเลี้ยงอื่นๆนิดหน่อย แต่ว่าที่ผมอ่านมาเนี่ยก็จะเป็นค่าเหนื่อยประมาณนี้ ซึ่งถือว่ามันต้องใจพอสมควรนะที่จะเซ็นสัญญาแบบนี้ได้ แต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีเงิน ใช้คำว่าเป็นเป็นเงินเดือนเล็กๆน้อยๆแหละครับ ที่เอ่อให้นักเตะไว้นะ ก็ต้องรอดูครับว่านี่แคโรลเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยผมไม่แน่ใจด้วยซ้ำนะว่าเขาได้ลงให้นิวคาสเซิลไปแล้วเนี่ยถึงสิบนัดหรือเปล่า หรือว่ายิงไปได้แล้วเนี่ยบ้างหรือเปล่านะครับ แต่นั้นก็คือเรื่องของชีวิตจริงฮะมาดูเรื่องในเกมกันบ้างดีกว่านะแอนดี้แคโรลเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปว่าเขามีเรื่องที่ทำได้ดีมาก แล้วก็เรื่องที่ทำได้แย่มากเหมือนกันนะครับ เรื่องความเร็วแอนดี้แคโรลเป็นหนึ่งในตัวที่ผมต้องบอกเลยว่าความเร็วเนี่ยไม่ดีเอาซะเลยนะครับ ก็เลี้ยงบอลก็ไม่ดีนะ ความคล่องตัวก็น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมต้องให้แค่ สองจุดห้า นะครับเรื่องของความเร็วน่าจะเป็นตัวแรกเลยนะ ที่ให้เรื่องความเร็วได้แค่ สองจุดห้า นะครับ การจบสกอร์ ถ้าถ้านับว่าเขาเป็นกองหน้าตัวเป้านะ ใช้คำว่าถ้านับว่าเป็นกองหน้าตัวเป้าก็ถือว่า ทำได้ไม่ดีอ่ะคือยิงดีนะ ยิงประตูด้วยเท้าซ้ายเนี่ยโอเคเลย แล้วก็โหม่งดีมากดีโคตรๆแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยผมใช้คำว่าเขาเป็นคนที่ยิงไม่ค่อยชัวร์แล้วกันครับเพราะฉะนั้นเรื่องของความจบสกอร์เนี่ยผมจะให้ที่ประมาณสี่ดาว นะครับสำหรับกองหน้าตัวเป้าเนี่ยคือถ้าเกิดเอาไปเปิดโหม่งอย่างเดียวนะเขาจะดีมากหรือว่าถ้าเกิดแบบ มีตัวเซตให้เขาเยอะๆเขาจะดีมากแต่ถ้าต้องให้เขาแบบหาจังหวะเองลากเลื้อยไปทำประตูเองเนี่ยแอนดี้แคโรเนี่ยจะทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ การความแข็งแกร่งครับเอาไปสี่ดาวครึ่ง ดีนะแข็งแกร่งเลยนะครับแล้วก็ ถือว่า ใช้คำว่าอะไรดี ล้มยากอ่ะแข็งแกร่งมากเบียดปะทะได้ดีนะครับหา เวลาจะโดดแย่งโหม่งกับใครนะกองหลังสู้ไม่ค่อยได้ นะครับแล้วก็ เรื่องของความแข็งแกร่งก็ประมาณนี้นะ เอ ไอ เอาไปประมาณสี่ดาวครับหาตำแหน่งในการรอโหม่งดีวิ่งหาช่องดีนะครับ จ่ายบอลโอเคนะเป็นตัวที่จ่ายบอลโอเคเลยครับเรื่องของความคุ้มค่าขอให้ที่ สี่ดาวแล้วกัน คือราคามันไม่แพงนะแล้วก็มันเอาไปใช้จริงได้อะคือถ้า ใครที่ชอบสไตล์เปิดโหม่งอะก็แอนดี้แคโรจะตอบโจทย์ครับแต่ว่าใครที่ชอบเล่นแบบบอลแบบติกิตาก้าหรือว่าจ่ายบอลไปมาเร็วๆอะไรเงี้ยแอนดี้แคโรจะไม่เหมาะกับ format นี้เลยนะครับเพราะว่า เขาเป็นตัวที่ออกบอลช้ามากว่าจะเป็นการยิงหรือส่งนะครับอันนี้ถือว่าเป็นปัญหาของเขาเลยนะ แล้วก็ ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวไปดูไฮไลท์ในเกมกันดีกว่าสำหรับแอนดี้แคโรนะเอาละครับมาครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์ของแอนดี้แคโรนะหลังๆเนี่ยผมพยายามจะรักษามาตรฐานไฮไลท์ให้อยู่ที่ประมาณสี่นาทีขึ้นไปนะครับเพราะว่า อยากให้ไฮไลท์เนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะหน่อยนะแล้วก็นี่ฮะเปิดมาก็ได้เห็นเลยนะครับลูกโหม่งของแอนดี้แคโรนะอย่างที่ผมบอกครับว่า คือถ้าเกิดนับแค่เรื่องโหม่งเนี่ยเขาน่าจะเป็น top สิบของนักเตะในเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบโหม่งยัดนะครับโหม่งแบบโหม่งฉลับโหม่งเฉียดเฉียดอะไรเงี้ยแอนดี้แคโรทำได้ดีมากนะ ซึ่งก็ถือว่าเหมาะครับอ่าแล้วนี่ฮะเรื่องความแข็งแกร่งครับเบียดฟูลแบ็กสบายครับ แล้วก็เรียบร้อยฮะเป็นประตูไปนะเพราะว่าเขายิงแรงเออเป็นคนที่ยิงแรงด้วยอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่า เป็นการยิงแรงที่ควบคุมน้ำหนักไม่ค่อยได้อ่าไม่ใช่ฮะควบคุมทิศทางไม่ค่อยได้ก็คือเน้นยิงยัดอย่างเดียวอ่ะ นะแล้วแต่คนชอบนะครับ แล้วก็เรื่องของลูกกลางอากาศไม่ต้องห่วงฮะตำแหน่งหรือว่า ความแรงเนี่ย ถ้าเกิดได้หม่งนะใช้คำว่าถ้าเกิดได้หม่งนะครับหาคน หาคนเอาเข้าลงยากมากๆครับแต่ว่าถ้าเกิดจะเอาไปเล่นบอลภาคพื้นอ่ะ บอกเลยว่าแบบ เสียของ <laughs> เป็นตัวที่เล่นบอลภาคพื้นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่อย่างลูกนี้ก็ แอสซิสต์ให้เพื่อนแต่ว่าโอ้โหยิงติดเสาบนกระดอนลงเส้นล่างแล้วก็ดีดออกมานะดีอันนี้แคโรวิ่งไปหม่งได้ครับ เป็นตัวที่ซ้ำดาบสองเก่งเออผมลืมข้อนี้ไปเลยเป็นตัวที่ซ้ำดาบสองเก่งนะครับ แล้วก็ใช้คำว่าหาตำแหน่งเนี่ยมักจะไม่ค่อยลงต่ำ ส่วนใหญ่จะยืนค้ำข้างหน้านะ ซึ่งถือว่าเป็นข้อดีมากๆของแอนดี้แคโรลครับ ส่วนเรื่องการยิงอย่างที่บอกครับ เป็นตัวที่แบบเน้นยิงแรงอ่ะ คือถ้าเกิด ยิงประตูด้วยเท้าเนี่ยผมบอกเลยว่าใช้หัวดีกว่า เป็นนักเตะที่หัวดีกว่าเท้าเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่จ่ายบอลดีนะ เพราะว่านอกกองหน้าตัวเป้าเนี่ยต้องอย่าลืมว่านอกจาก เอ่อใช้คำว่านอกจากจะต้อง เอ่อคอยยิงประตูหรือคอยพักบอลแล้วนะครับ ยังต้องดึงจังหวะให้เพื่อน แล้วก็คอยจ่าย อ่า จ่ายบอลให้เพื่อนเพื่อทำประตูด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะใครที่ชอบกองหน้าที่ เอ่อเป็นยักษ์ปักหลัน นะครับ แล้วก็เป็นตัวเป้าคอยพักบอล จ่ายบอลให้เพื่อนได้ดี เอ่อมีความแข็งแกร่งพักบอลได้ อันนี้แคโรจะเหมาะมาก นี่ฮะลูกนี้ ยิงซะคานสั่นเลยนะครับ อย่างที่บอกครับเป็นตัวที่ยิงแรงแต่ว่าแบบทิศทางแย่มากผมพยายามจะกดทิศทางเขาหลายรอบมากๆนะครับ แล้วก็ มันก็ยากครับต้องเล่นแบบสักสี่ห้าเกมอะนะถึงจะบังคับทิศทางเขาได้นะ แล้วก็ลูกนี้ฮะโอ้โห ยิงซะคานสั่นคือผมเล่นจอยฮะ แล้วก็ ลูกโทษเมื่อกี้เอาซะจอยสั่นพับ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 เลยนะหรือว่า โอ้โหยิงแรงจริงนะ แล้วก็นี่ครับ คือถ้าเกิดมาในมุมที่แบบค่อนข้างเปิดอ่ะ อันนี้คาโรจะยิงประตูง่ายนะ เพราะว่าเขาหักหักข้อได้ดีครับ แต่ว่า คือถ้าเป็นจังหวะแบบห้าสิบห้าสิบอ่ะ หรือว่ามุมไม่ได้เปิดมาก อันนี้แคโรจะยิงหักข้อได้ไม่ค่อยดีครับ เพราะฉะนั้นก็ ต้องฝึกพอสมควรนะกับการจบสกอร์ในการใช้ในแคโรครับ แต่ยังย้ำอีกรอบว่า เขาเป็นกองหน้าตัวเป้าที่ดีนะ เพราะฉะนั้นตัวเป้าเนี่ยหน้าที่เขาหรือว่าความสามารถเขามันก็จะประมาณนี้แหละครับ คือแข็งแกร่งยืนได้ดี ตำแหน่งตัวสูงใหญ่อะไรเงี้ย โหม่งได้ดีจ่ายบอลได้ดีนะครับ ความเร็วอาจจะไม่ได้เยอะมาก อาจจะไม่ได้คาดหวังส่วนอื่นอยู่แล้วนะสำหรับคนที่ ชอบสไตล์แบบแอนดี้แคโรนะ นี่ครับ คือยิงแบบ หักข้อเกือบจะหลุดกรอบอยู่แล้วนะครับโหเรียกได้ว่าเกือบไปแล้ว เกือบไม่ได้ประตูไปแล้วนะครับสำหรับแอนดี้แคโร แล้วก็ใส่ไฮไลท์ช็อตเสียมาค่อนข้างเยอะ คืออยากให้เห็นว่าแอนดี้แคโรเนี่ยมันเป็นตัวที่ใช้โอกาสเยอะจริงๆนะ แต่ว่าก็ในขณะเดียวกันครับ บางจังหวะมันก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ อยากให้คนที่จะไปใช้เนี่ย ลองซื้อบวกหนึ่งไปก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงนิดนึงอ่ะ ขนาดผมที่ชอบกองหน้าตัวใหญ่ยังรู้สึกว่า ใช้เขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับ คือต้องเล่นสักสิบเกมอ่ะถึงจะใช้เขาได้ดีกว่านี้นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับไฮไลท์ของ Andy Carroll นะ ก็วันนี้ลาไปแล้วนะครับ ไปพบกันใหม่สวัสดีครับ